สวัสดีครับและนี่คือ PlayAround เล่นไปเรื่อยครับ อยู่กับ Football Manager สองพันยี่สิบสี่ ครับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ครับ นัดที่แล้วฮะเราบุกไปชนะบัคสตันถึงถิ่นนะสองอ่าศูนย์ประตูสองฮะ นัดนี้เรายังอยู่กับเกมเยือนครับ เจอกับต้องเจอกับเซาท์พอร์ตฮะ อ่า ท่าเรือแดนใต้ฮะเซาท์พอร์ต ก็ไปเยือนเฮกอเวนิวฮะ บ้านของเซาท์พอร์ต จำได้ว่ามีเซฟหนึ่งผมเคยคุมเซาท์พอร์ตด้วยนะ นักเตะเขาก็ใช้ได้เลย แต่ว่านัดนี้ฮะ เราต้อง เอาชนะ ต้องเน้นชนะได้ก็อยากชนะหมดฮะ อืม นี่เบนเอ็ดกินสันเหนื่อยครับ ใช้เรอันวสันแทนก่อนครับ เอ็กลี่กาย่ายังได้อยู่ นี่จอร์จสมิธ ฟิตแล้วฮะ แคโรนัดที่แล้วผลงานดี ให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกันนะ พักเทอร์เนอร์แทน อ่า โอเคครับ เซาท์พอร์ตฮะ เปิดเฮกอเวนิวฮะ เจอกับ แฟสลีย์เซลติกครับ บอกแล้วฮะ เน้นทุกนัดครับ ต่อจากนี้ฮะ อาจจะมีลุ้นไปถึงจุดเพลย์ออฟฮะ เป้าหมายเราอยู่กลางตารางก็จริงฮะ แต่ว่า ถ้าเราไปเพลย์ออฟได้เนี่ย มัน มันจะดีมากๆ ผู้ช่วยบอกว่า ไม่ควรประกอบ ให้ไล่แต่ตัวอามามี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัวทำเกมนะถ้าผมจะไม่ผิด เป็นตัวทำเกมตัวหลักเลยแหละ ใช่ ตัวยิงไกลตัวฟรีคิก ตัวนี้เลย น่ากลัวฮะ อืม อันนี้ ถ้าจำกัน ถ้าจำกันได้ฮะ แซนดาร์ฮะ ตัวที่เราอยากจะยืมมาเป็นกองหน้ากองหน้าก่อนที่เราจะได้โดมินิกโนมาฮะ อืม นี่ฮะ วันนี้เราต้องมาเจอเขาอะ ข้อดีคือ เลี้ยงได้ first touch ดีครับ ที่อยากได้มาตอนนั้นตอนนั้นฮะ ร่างกายก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในโซนสูงฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต่ว่าเมื่อไม่ได้มาก็ รู้พิษสงกันอยู่ฮะ ต้องประกบครับ เข้าหนักๆได้เลยฮะ อืม หน้าต่ำเราเพรสครับ อ่า ฮามามี่เราประกบเลยฮะ เราไม่ได้แค่เพรสบ่อยอย่างเดียวเราประกบด้วยเลยครับ ส่วนปีก ปีกเราปิด อ่า นี่ฮะ ต้องมาปิด ต้องมาประกบดอยฮะ ที่ประกบแบ็คมากกว่าปีก เพราะว่าจังหวะเติมอ้อมหลังของแบ็คผมว่าน่ากลัวกว่าปีกเติมนะ ส่วนตัวคิดแบบนี้นะ อืม เอาละครับ เซาพอร์ตฮะ โอ้ ช่วงนี้เราเจอทีมที่ ฟอร์มบู่ฮะ นี่ก็ไม่ค่อยชนะใครมาฮะ นี่ฮะ ส่วนเราฟอร์มไปทางดีฮะ จากที่ <laughs> ฟอร์มแย่อยู่ฮะ อันดับ สิบสี่ เจออันดับ ยี่สิบเอ็ด ฮะ จากที่เราเคยฟอร์มแย่อยู่ช่วงต้นฤดูกาลนะ ตอนนี้เรา ฟอร์มค่อนข้างดีแล้วฮะ เจ้าบ้านเขียนลูกนุ่นเนี่ยนะ มัมมี่ฮะ ให้มาที่แซนดัส โอ้วัตสัน วัตสันจ่ายลูกนี้ เล็กกี้ตัดได้ฮะ เอา เคลียร์ทิ้งมา แอนสันได้บอล ข้างสนามฮะ เหมือนเดิมฮะ แอนคูเรตไปก่อนครับ ดูเชิงกันไปฮะ สิบนาทีผ่านไปฮะ ยังไม่มีจังหวะเสียวฮะอ่านลูกนี้ฮะ สมิธจ่ายพลาดครับ เบอร์เจส เบอร์เจส จ่ายมาลูกนี้ก็ติดกาย่าแต่ก็โดนเอาบอลไปได้ฮะ บอลคุกคลิกอยู่วัตสันให้มาที่โน กลับไปที่แคทคิดไอกินสัน เลเวอเรตปล่อยโนลูกนี้ อื้อหือ เฉียดเสาฮะ แล้ววัตสันเปิดเตะมุมลูกนี้ อื้อคาน ไลอันวัตสันมาใหม่ฮะ จ่ายที่จอร์จสมิธ คริสไอกินสัน ไปที่อารัน คริสไอกินสัน ไปที่กาย่า โดนเคลียร์ออกมา มีเสียงนกหวีด น่าจะล้ำหน้าฮะ โอ้โห โอกาสสองครั้งยังไม่เข้ากรอบฮะ ควรซ่าให้ไปที่มอร์แกน คอนซ่า มอร์แกน เล่นกันอยู่เคาะกันอยู่ข้างล่างแล้วเบิ้ลยาวหนีมาลูกนี้อลันดักได้แบล ตีเข้ามาที่เลเบเลตฮะ โนให้ที่วัตสันออกไปที่แบลเล่นกับสมิธ เลเบเลตแทงอืมโนวิ่งผิดลายฮะ ทำให้ต้องย้อนกลับมาแล้วโดนสวนฮะซันดัดซันดัดยิงอืม น่าจะล้ำหน้าก่อนฮะ โอ้ไม่ได้ไม่ดีเลยฮะไม่ได้เลยฮะ เผลอไม่ได้ฮะตอนนี้ มีจังหวะหวาดเสียวกันน้อยฮะ ค่า เอ็กซ์ จี ครับที่เป็นอ่าเปอร์เซ็นต์ การณความน่าจะได้ประตูฮะ ศูนย์จุดศูนย์สอง กับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ฮะ เอาฮะ มัมมี่ มัมมี่เปิดลูกอืมฟลาวเลอร์ฟลาวเวอร์ไม่รู้เมื่อกี้ ขึ้นมาโขกฮะ อืม โอ้โห เนี่ยลูก set piece เขาน่ากลัวเพราะมีมัมมี่อยู่ฮะ เลบาน เตะเปิดเกมขึ้นไป แดนบนเก็บบอลไม่ได้แล้วมาที่เบอร์เจส ฟลาวเวอร์ ให้ควอนซ่า ควอนซ่าเล่นกันอยู่ข้างหลังฮะ เกมหนืดหนืดฮะมอร์แกนไปที่แอนสัน แอนสันไปที่มัมมี่ฮะ แอนสัน วัตสันมาที่แซนดัตแซนดัตเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงแล้วตักกลับมาลูกนี้ บอลเข้ามือเลบานฮะ เลบานวางออกมาฮะ ไม่มีใครฮะ แล้วโดนตักลูกนี้แซนดัตยิง ล้ำหน้าอีกแล้วฮะ โอ้โห ครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังผมจะดันลายกองกลางสูงขึ้นไปนิดนึงฮะ เพราะเหมือนเขาเขามีพื้นที่เล่นด้านหลังอะฮะแล้ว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 วางยาวมา เราจะเพรส ตั้งแต่แดนกลาง เพราะถ้าเพรสแดนบนเนี่ยถ้าเพรสแดนบนเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันจะห่างไปเราจะมีช่องฮะ เราจะเพรสแดนกลางแต่ เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆผมจะให้เพรส แอนสันอีกคนฮะ บอลไปตั้งที่เขา แล้วก็ ถ่างออกขึ้นมาอีกฮะ ถ่างการเล่นมากขึ้นครับ แล้วก็เพิ่มการ overlap ขวาฮะ เอาฮะ อารัน อารันครับ อารันจ่ายที่สมิธ อ่าเล่นอยู่กับคริสแอตกินสันฮะ วัตสันให้สมิธแบล จ่ายมาที่โน อ่าแบลให้ที่สมิธอีกที สมิธ อืมสมิธเสียบอลให้อาร์เชอร์ โอ้ ลูก set piece ฮะมัมมี่ฮะ มัมมี่ เปิดลูกนี้ฟาวเลอร์นั่นไงฮะโอ้ลูก set piece ฮะ โอ้โหแย่เลยฮะ นี่ฮะมัมมี่เปิดมาแล้ว เนี่ยถึงฟาวเวอร์ โหม่งชงไปที่เฮล อ่าโหม่งชงไปที่ฮีทแล้วฮีท โหม่งเข้าไปเลยฮะ โอ้ เริ่มเกมได้ไม่นานโอ้นี่เซาท์พอร์ต โอ้เอ็ดดี้กาย่า วันนี้แผงฤทธิ์ไม่ออกครับ โอ้ โอ้แล้วคริสแอตกินสันเหนื่อยฮะ อืมฮึ เอาฮะเปลี่ยนสองตัวฮะ มัมมี่อีกแล้วฮะ วางแล้วฟาวเวอร์มงเลย สุดมือเลบานแล้วแต่ว่า โชคดีที่หลุดกรอบ แผนที่วางมาฮะ แย่เลยครับตอนนี้อลันวางไปที่โนโนยิงโอ้ โดมินิกโนฮะโอ้ นี่ฮะ วัตสันมาที่อลันแล้ว วางย้อยๆมาแล้วโนฮะไม่จับครับ วอลเล่ฮะหายครับโอ้ ยอดเยี่ยมครับลูกตีเสมอลูกนี้โอ้ ต้องมีฮะต้องมีลูกอ่ายิงยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ต้องเข้าฮะจังหวะนี้ฮะ โอ้แต่โนก็เริ่มเหนื่อยแล้วฮะเมื่อกี้มันยิงส่งๆแล้วเข้าแครอครับ แครอทุอ้าวมาที่สตีเฟนสันแล้วเปิดลูกนี้ได้โมงอืมโน ลุ้นแฮตทริกเลยฮะแบบนี้โอ้ไปแย่งแบร์โมงด้วยไหมฮะเมื่อกี้ โอ้ แล้วคนเปิดคือสตีเฟนสันฮะ ตัวสำรองนี่ฮะ จอร์แดนแคโรลทุ่มมาที่ดับเบิลเลตเคลียร์กลับมา ให้อ่ บอลไปถึงสตีเฟนสันแล้วเปิดเนี่ยฮะ โหม่งมุมนั้นได้ไงฮะ บอลพุ่งไปหาแบรนด์โน วิ่งเข้าไปโหม่งเฉยเลยฮะ ยังไงไม่รู้แต่ นำฮะโอ้แต่สตีเฟนสัน ไปเจ็บซะแล้วฮะ อ่า ดันแครอไปเป็นปีครับ โอ้เหตุผลที่ผมต้องเปลี่ยนเลยผมไม่ไม่อยากเสี่ยงให้เขาเล่นเต็มเวลาแล้วเจ็บหนักฮะเพราะว่า squad depth เราน้อย ต้องใช้สอยอย่างมีประสิทธิภาพอะ เห็นนักเตะเจ็บไม่ได้ ต้องพักครับแต่ตอนนี้โนเหนื่อยมากแล้วฮะ นะฮะ มัมมี่ฮะเล่นเล่นเร็วฮะดอยไปที่คอนซ่าแอนสันแอนสันยิงอื ยิงแบบกองหลังยิงฮะโอ้ ไม่ได้การแล้วฮะ ไม่ต้องบุกแล้วฮะจังหวะนี้ กลับมา low block เหมือนเดิมฮะ ไม่ต้อง overlap ครับ ทวงครับเหมือนเดิมครับทวงฮะ ทวงได้ทวงฮะ เล่นบอลสั้นเพื่อถ่วงเวลาครับ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บฮะ นี่ฮะมัมมี่ฮะเปิดลูกเตะมุมอีกแล้วแล้ว นกหวีดนี้ ลูกเตะมุมฮะ มัมมี่เปิดไปลูกนี้เคลียร์กันมาฮะ อาเชอร์ โอ้โห โดนกดเลยฮะ ผู้รักษาประตูเขาเมื่อกี้ก็ขึ้นมาฮะนี่ขึ้นมาอีกไหมนั่นนะขึ้นมาฮะเรนชอ โอ้อยากจะสาด ไปไกลๆเหลือเกินฮะ ดอยทุ่มมาให้มัมมี่มัมมี่เปิดอีกที เคลียร์ได้ คอนซ่าเปิดเหมือนจะแฮนด์บอลแต่ไม่แฮนด์เรียบร้อยฮะ ทำได้ครับ โอ้โดมินิกโนฮะ ฮีโร่ฮะ ยิง สองประตูครับทำให้แฟสลีย์เซลติกแซงเซาท์พอร์ตครับ หนึ่งประตูสองครับทุกประตูเกิดในครึ่งหลังฮะ คอนเนอร์ฮีทครับ ให้อ่า หม่งให้เจ้าบ้านนำไปก่อนนะฮะนาทีที่ห้าสิบแต่โดมินิกโนฮะอย่างที่บอกฮะ นาทีที่หกสิบและเจ็ดสิบเอ็ดฮะ ทำให้แฟสลีย์เซลติกเก็บสามแต้มได้ในนัดนี้ฮะ โอ้ สำคัญนะสำคัญจริงๆฮะ Man of the Match ก็เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากโดมินิกโนฮะ โอ้ นี่ ดีเจแคมเบลเซอริตคนนี้ก็อยากได้ฮะแต่ว่า ค่าเหนื่อยเขาก็แพงฮะ อาร์ชแมคคาที่ฮะ ปีกเรามีเยอะแล้วฮะเราต้องการแบ็คครับ หรือเขาจะปั้นเป็นแบ็คได้ฮะขอ ทดสอบฝีเท้าก่อนฮะ ไม่รู้ว่ามีตังจ้างไหมแต่ลองดูก่อนฮะ อัพ บูล่า โอ้นี่ฮะดาเลนสตีเฟนสันครับสองสัปดาห์ครับขนาดถอดออกมาไวฮะ โอ้ แล้วแบบนี้โนแบกเลยฮะ แบกแดนหน้าเหนื่อยตายก็ จะเหนื่อยจะตายก็ไม่รู้จะยังไงฮะ โอเคครับโอ้ จะได้พัก จะได้พักสี่วันแล้วไป เจอวอริงตันฮะ เอฟ เอ Trophy ถ้วยนี้ ถ้วยนี้ทิ้งได้นะฮะเดี๋ยวเอาตัวสำรองลงดีกว่า เพื่อเพื่อจะบวกวันพัก ไป เจอสเปนอ่าสเปนนี่มัวฮะ ในวันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้วยนี้ อ่า นี่ฮะได้เงินรางวัล สามจุด แปด เค สามพันแปดร้อย ปอนด์นะฮะ อืม ฮะน่าจะทิ้งฮะน่าจะต้องทิ้งบางถ้วยฮะตอนนี้เรา เรายังเหลือ ถ้วยไหนอีกนะ อ่าเรายังมี เอฟ เอ Cup อยู่ฮะ เอฟ เอ Cup ที่เป็น เอฟ เอ Cup ถ้วยใหญ่ฮะ เนี่ยที่ต้องเจอกับ วิลสตันครับ นี่ฮะ นี่ ทีมชนะได้ หกหมื่นเจ็ดพัน ฮะ มาลุ้นถ้วยนี้ดีกว่าฮะ ครับ ก็ โอ้ ถือว่า ทำได้ดีฮะ สำหรับแมตช์นี้ฮะ แล้ว ยังต้องลุ้นกันต่อฮะ กับ โอกาสว่าเราฝันถึงเพลย์ออฟได้ไหม อืม ผมว่ามีโอกาสได้แล้วนะ รอบเนี้ย เราห่างจาก เราห่างจาก อ่า โซนเพลย์ออฟ ทั้งหมด แปดแต้มครับ อืม กับฟอร์มตอนนี้ถือว่ามีลุ้นฮะ อืม ก็ มีคอมเมนต์ติชมแนะนำใดๆฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฮะ สวัสดีครับ